ธนาคารออมสินเติบโตยั่งยืนตอบแทนคืนสู่สังคม เดินทางอุ่นใจปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง True 5G ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิกเร็วแรงสุดในไทย ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปมีวางจำหน่ายแล้วที่ King Power Big C ราชดำริ Foodland Gourmet Market Cafe Amazon และช่องทางออนไลน์ชั้นนำกิจกรรมเอามือสามัคคีที่เรามาร่วมเก็บภาพการลงแรงร่วมหัวใจกันทำงานของพี่น้องเกษตรกรในเครือข่ายมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติภายใต้โครงการพลังคนสร้างสรรค์โลกรวมพลังตามรอยพ่อของแผ่นดินในวันนี้เกิดขึ้นที่ศูนย์ปราชญ์ศาสตร์พอเพียงบอกเล่าก้าวตามอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับซึ่งศูนย์ปราชญ์แห่งนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิในสมัยนั้นคือคุณณรงค์วุ่นซิ่ว ได้รวบรวมคนมีใจและมีความรู้ด้านหลักกสิกรรมธรรมชาติเข้ามาทำงานร่วมกันเพื่อส่งเสริมสุขภาพและการดำเนินชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงให้กับประชาชนคนชัยภูมินั่นเอง ถามถึงบทบาทหน้าที่ของพี่ปราณีที่ศูนย์ปราชญ์ศาสตร์พอเพียงบอกเล่าก้าวตามว่าคืออะไรครับ
พี่เหรอคะบทบาทของพี่คือพี่เป็นประธานศูนย์ปราชญ์ศาสตร์พอเพียงค่ะแล้วก็ในบทบาทคือก็จะเป็นคนที่ เหมือนวางแผนถ้าบทบาทในเชิงการบริหารนะคะจะวางแผน ในเรื่องของการงานตรงนี้ร่วมกับทีมซึ่งการทำงานของทีมเราไม่ได้อยู่ที่พี่คนเดียวการตัดสินใจต่างๆคือทุกคนเหมือนสามารถที่จะ แสดงความคิดเห็น แล้วก็ออกแบบกิจกรรมได้ซึ่งกิจกรรมนี้ก็เหมือนกันเรามีการประชุมแล้วก็วางแผนกัน ว่ากิจกรรมที่จะทำวันนี้มีอะไรบ้าง ซึ่งพี่ก็จะเหมือนเป็นประธานนะเนาะ <laughs> เป็นประธานในงานแล้วก็เป็นตัวประสานในชุมชนด้วยเพราะเป็นคนในชุมชน การเตรียมงานนี่คือก็จะเตรียมงานหนักหน่อย
อยากฟังจากคนที่ร่วมบุกเบิกศูนย์ปราชญ์ศาสตร์แห่งนี้มาตั้งแต่ต้นว่าเข้ามาร่วมทำงานในศูนย์ปราชญ์ศาสตร์พอเพียงบอกเล่าก้าวตามได้อย่างไรและเป้าหมายของคนทำงานคืออะไร
ก็จุดเริ่มต้นของศูนย์ปราชญ์ศาสตร์พอเพียงบอกเล่าก้าวตามนี่ก็จากท่านผู้ว่านะคะคือท่านตอนนั้นเป็นรองผู้ว่าอยู่ที่โคราชแล้วท่านก็ ทราบว่า ทีมชัยภูมิเรานะคะมีทีมกสิกรรมธรรมชาติอย่างนี้เมื่อท่านมาเป็นผู้ว่าที่ชัยภูมิท่านก็เลยเรียกพวกเราเข้าไป ในเรื่องของการแนวทางการขับเคลื่อนของ ศาสตร์พระราชาว่าเราจะขับเคลื่อนไปทางไหน แล้วก็ ท่านก็บอกว่าถ้าการจะขับเคลื่อนโดยพวกเราเองนะมันจะลำบาก มันจะยากต้องเอาหน่วยงานราชการเข้ามาด้วยท่านก็เลยเอานโยบายคือทำเป็นนโยบายเลยค่ะนโยบายให้ส่วนงานราชการเข้ามา support พวกเราในเรื่องของ การ ขับเคลื่อนเรื่องนี้ค่ะแล้วทีนี้ ตอนนั้นไม่มีที่ จะทำจะขับเคลื่อนหรือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ท่านก็เลยหาซื้อที่ได้ที่แปลงนี้ค่ะในพื้นที่13ไร่13ไร่นะคะแล้วก็มาปรับเป็นโคกหนองนาท่านก็ ปลูกทุกอย่างนะคะแล้วทีนี้โดยที่มีทีมพวกเรานะคะมาช่วยออกแบบพื้นที่ให้แรกๆนะช่วยออกแบบให้แล้วก็มีปราชญ์ชาวบ้านอื่นมาช่วยโดยที่ท่านเป็นคน หางบประมาณมาให้เรา เพื่อใช้จากการจัดอบรมซึ่งเป็นเป้าหมายของเราเป้าหมายของทีมกสิกรรมธรรมชาติชัยภูมิคือ การสร้างคน เพื่อ เดินตามในหลวงรัชกาลที่ 9 คือหลักเกษตรกรรมธรรมชาติด้วยศาสตร์พระราชา ส่วนเป้าหมายของท่านผู้ว่าก็คือท่านต้องการให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของชาวบ้านทั้งจังหวัดชัยภูมิหรือจังหวัดใกล้เคียงที่อยาก ทำเรื่องของศาสตร์พระราชาโดยให้ทีมพวกเราเป็นคน มาบริหารจัดการเองท่านอยู่เบื้องหลังประมาณนี้ค่ะให้พวกเราทำได้เต็มที่ ค่ะ แล้วพวกเราก็ฟอร์มทีมมีกิจกรรมอะไรที่เราต้องทำไม่ว่าจะเป็นปลูกป่าดำนาหรืออะไรเราก็จะนัดกันเอาแรงโดยอาสากสิกรรมนะคะมาช่วยกันใครเก่งเรื่องไหนก็แบ่งหน้าที่กัน
งานของศูนย์สามารถขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกับเกษตรกรในชุมชน รวมถึงในจังหวัดชัยภูมิได้อย่างที่หวังไว้ไหมครับ
เกินความคาดหวังของเราด้วยค่ะ เกินความคาดหวังของเราแล้วก็เห็นผลสำเร็จในเรื่องของ1คน คนที่จะเป็นเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติที่เราเป้าหมายแค่ว่าแค่200คนแต่ตอนนี้มี400คนแล้วทั่วจังหวัดค่ะแล้วทั้ง400คนนี้ก็คือมีพื้นที่ของตัวเองไปทำแล้วด้วย
แนวคิดหรือวิธีการทำงานให้หลักกสิกรรมธรรมชาติ เกิดการแตกตัวทั่วแผ่นดินต้องทำอย่างไรครับ
แนวคิดของเราคือ เหมือนการขายตรงนะคะ เหมือนการขายตรงคือการแตกไปเรื่อยเราเป็นหลักอันนี้แนวคิดของเรากับแนวคิดของท่านผู้ว่าด้วยถ้าเราจะทำตรงนี้คือใช้หลักของการขายตรง เราเป็นแม่ เราสร้างเครือข่ายแตกไปตามอำเภอต่างๆ แล้วพอแต่ละอำเภอจะต้อง มีตัวหลักอยู่ในอำเภอนะคะเป็นแกนนะคะอยู่ในอำเภอแล้วให้แกนตรงนั้นล่ะค่ะไปตามดูซิคนที่ผ่านการอบรมเนี่ยทำจริงไหมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าทำไม่ได้หรือยังไงคือ เขาก็จะสามารถประสานมาเราได้ทีมใหญ่ก็จะลงไปช่วยเหมือนทำไม่ได้เหมือนติดขัดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะลงไปแล้วทีนี้มันก็จะมีการปันแรงกันด้วยนะคะในแต่ละอำเภอเนี่ยค่ะจะมีการปันแรงสมมุติแปลงเนี่ยจะปลูกป่านะปลูกป่าในพื้นที่10ไร่ก็จะมีการโพสต์แล้วก็เราก็ไป เอามือหรือว่าปันแรงกันค่ะในแปลงนั้นๆทุกเดือนด้วยก็แต่ก่อนนี้ทุก2อาทิตย์แต่ทีนี้ด้วยว่ามันถี่ไปทุกคนก็ต้องมีภาระนี่ก็เลยเป็นเดือนละครั้งทีมใหญ่เองคือทีมแม่หลักๆเนี่ยค่ะเขาเรียกว่ามินิปันแรง ทำทุกอาทิตย์ด้วยค่ะ ไปทุกแปลงไปแปลงของกลุ่มประมาณ10กว่าคนไปเวียนกันไปอาทิตย์ละแปลงอาทิตย์ละแปลงแปลงเนี่ยดำนาก็ไปดำนาช่วยกันแปลงนี้ปลูกแฝกก็ไปปลูกแฝกช่วยกันซึ่งของพี่นี่ก็จะแพลนก็คือปลูกแฝกกับห่มฟางซึ่งเอามาแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนก็มาช่วยค่ะ
ขอย้อนกลับไปถามถึงการทำงานอาสาในตอนที่พี่ปราณียังทำงานพยาบาลเต็มเวลาอยู่ ว่าความสุขของการทำงานอาสาคืออะไร เพราะอะไรเราถึงรักที่จะทำงานอาสาเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านนอกเหนือเวลางานครับ
เคยคุยกับหมอนิกเนาะ แป๊บนึงนะคะ คืออยากเล่านะอยากเล่าให้ฟัง ก็คือเคยคุยกับหมอนิกว่า งานเรามันหนักเนาะ เพราะว่าเราหนึ่ง เป็นงานที่อยู่บนความหวังความคาดหวังของคนน่ะ คนที่มาหาเราไม่ใช่คนดี ไม่ใช่คนดีหมายถึงไม่ใช่คนไม่ดีนะไม่ใช่คนดีๆมาหาเราเดินมาหาเรา แต่เป็นคนที่มีทุกข์มาหาเรา แล้วเขาก็มีความคาดหวังว่าเขามาหาเราเขาจะต้องได้สิ่งดีๆกลับไป เราก็ต้องนั่งเวลาเขามาต้องนั่งฟังเยอะๆเนาะฟังเยอะๆแล้วก็จับประเด็นให้ได้ว่าคนนี้เขาอยากให้เราช่วยเหลือเรื่องอะไรเข้ามาด้วยอะไรพวกพี่น่ะเป็นพยาบาลที่อยู่ในชุมชนถ้าวันไหนไม่ออกไปพวกพี่ทำหน้าที่เป็นแพทย์เป็นทั้งแพทย์เป็นทั้งพยาบาลเป็นทั้งเภสัช เป็นทั้งนักกายภาพเป็นทุกอย่างเลยค่ะในบทบาทของพยาบาลนะ ซึ่งว่าเยอะไหมเยอะแล้วความคาดหวังของผู้บริหารก็ต้องถ้าคนมาทำงานต้องการว่ามันมีตัวชี้วัดเนาะ จะต้องอันนี้สำเร็จให้ได้กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะซึ่งมันเป็นความกดดันของคนทำงาน ประมาณนี้ค่ะมันก็เลยแบบ <laughs> เฮ้ออะไรประมาณเนี้ยก็เลยแบบแล้วก็นั่งทำงานอยู่นี่ก็คือเหมือน คนไข้มาหานี่ก็ เป็นนี้จะช่วยยังไงเนี่ยมันในสมองมันคิดตลอดไงคะคิดตลอดมันช่วงอยู่ในหน้างาน8 ชั่วโมงมันเครียด กับการที่เราต้องช่วยเหลือคน แต่ว่ามันจะมีความสุขอันนึงคือเมื่อเราช่วยเหลือเขาได้แล้วเขากลับมาหาเราในสิ่งที่เขาช่วยเขานะหมอไอ้ตรงนั้นน่ะที่หมอบอกว่าน่ะมันอย่างนั้นอย่างเงี้ยนั้นมันเป็นความสุขของเราซึ่งเราช่วยคนได้เนาะในหน้างานในงานประจำแต่ในอีกฟิลนึงหลังเลิกงานถ้าเรามาทำไอ้สิ่งเข้ามางานอาสาน่ะ มันมีความสุขอะ มีความสุขมาก มันเป็นสิ่งที่ เราอยากทำแล้วแต่ว่าเราไม่รู้นะว่าเราจะได้อะไรแต่ว่าเราอาสาแต่มันมีความสุขมากกว่าค่ะ อย่างหมอนิกเนี่ยเรายังคุยกันเลยนะว่า เราทำงานเนี่ยถ้าผมให้เปอร์เซ็นต์ในคะแนนเต็มร้อยนะเต็มร้อยเรื่องของความสุขในการทำงานอ่ะถ้าในงานประจำนะแกให้ 20% ถ้ามาทำงานแกให้ 80% เรามาเลยเหมือนพี่เหมือนน้องอ่ะ เหมือนพี่เหมือนน้องมีอะไรเราคุยกันได้เนี่ยค่ะ มันก็เลยเป็นอะไรที่ถ้ามาทำงานอาสาหรือมาทำเรื่องเนี้ยมันมีความสุขสุขที่ได้ทำสุขที่ได้ให้สุขที่เห็นสิ่งดีงามมันเกิดขึ้นในโลกใบนี้ไงค่ะ ไม่รู้ว่ามันจะแต่เรามองว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมันจะ มันอยากให้มันเกิดขึ้นอยากให้มันยั่งยืนเราอยากให้ generation ใหม่ๆนะคะ เห็นซึ่งในครอบครัวนี้ก็มี generation ใหม่ๆอยู่คนนึงแต่ว่าตอนนี้ขอไปหาประสบการณ์ก่อนสุดท้ายจะขอกลับมาช่วย เมื่อ พ่อกับแม่ไม่ไหว
คำว่าคนเปลี่ยนโลกหมายถึงอะไรครับ
ก็คำว่า ทำคนทำมันมีความสุขแล้วสามารถเปลี่ยนให้โลกเราดีขึ้นไม่ว่าจะตัวเราเองคนรอบข้างสิ่งแวดล้อมมันดีขึ้น อันนี้คือความหมายของคำว่าคนที่สามารถเปลี่ยนโลกเปลี่ยนทั้งตัวเองเปลี่ยนทั้งคนรอบข้างเปลี่ยนทั้งสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมตรงนี้พี่มองในเรื่องของ ดินน้ำป่าคนดินน้ำป่าเนี่ยจะต้องเปลี่ยนไปด้วยกัน ในคำว่าคนเปลี่ยนโลกนะคะ
กลับมาติดตามเรื่องราวคนเปลี่ยนโลกได้ใหม่ในรายการ คนเปลี่ยนโลก ออกอากาศทุกวันจันทร์ เวลา 20:30 น.ทางททบ 5 นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ